เวทีเวที
อืมกำลัง
คอนเสิร์ตไลอันนะคะ ก็มีตลาดตลาดเขาขายเฉพาะ
ตลาด
งานตลาดนัดเหรอ
น่าจะเป็น
หรือว่าเขารู้ว่าไลอันมา
ไม่ไม่ไม่น่านัดเราเคยมาขายงานมากกว่า
เขาจะมี มันมีงานศพด้วย อร่อยอร่อยอร่อย เขา สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแดงมาเลย
เอาอะไรมาไม่ได้ละขึ้นรถเมล์โหลำบากเหนื่อยจัดเลย
เหนื่อยจัดเหรอนั่งรถเมล์ แจกหมด
แจกหมวกด้วย
สวัสดีค่ะโอ้คนสวยพี่ไลอัน
เอ้ย มาแต่อะไรเนี่ย
พูดพูดจาดีพูดจาน่าคบ <laughs> แม่อยู่ไหนเนี่ย
จองแล้ว ใช่ไหมที่เราทำเนี่ยไปไปนี่ย้อมหมู
อยู่ที่ศรีรัตนานี่เอง
เหรอ
เนี่ยย้อมไว้อะ
ใกล้ๆ เดี๋ยววันที่สิบสิบสามก็จะไปวัดเออเสมาอีก
คนสวย อ๋อ อืม
รู้รู้จักทั้งทั้งทั้ง
อ๋ออืมคนสวยของพี่ไลอัน
เออ รู้จักรู้จัก แล้วถ่ายคู่กันเลยไง เดี๋ยวยืมชื่อเดี๋ยวก็
อ๋อ แม่ลำดวน
เอ่อพี่ลำดวน
อืม
นั่น ขอบคุณนะคะ หาอะไรกินก่อน
สวัสดีค่ะฮะ
หาอะไรกิน
ค่ะแล้วค่ะ